นี่เพื่อนไปทำคลิปนะ ไปทำสิ ดิฉันเบื่อแล้ว
อุตส่าห์ได้
ไปกัน
เจอบ้านที่แล้วใช่ไหม เจอที่อุตส่าห์เจอที่ที่วางบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันไปกำลังหาบ้านอยู่ บ้านที่น้องชอบ
เพื่อนไปด้วย นี่เพื่อนเราจะแนะนำตัวนะว่ามีเพื่อนใหม่อยู่ ฮะอะไรนะ ก็จริงดิ ลองหันมาข้างหลังดิ เอากระเด็กกระเด็ก เฮ้ยใครนั่นน่ะเพื่อน อ๋อเพื่อนใหม่ของฉันเอง เองมาถึง3 EP แล้ว โอ้ว้าว นายทำคลิปด้วยเหรอ ใช่ดิ ฉันทำคลิปด้วย โอเคโอเคโอเค ไงฉันเชื่อแล้ว โอ้ย โอ้ย มีนักของที่ระลึกของฉันมันหายไปอีกแล้ว เออจริงเหรอ
น้องชอบ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว โอเค โอเค เราเรียกกันเขาชื่อเพื่อนใหม่ YouTube นะเข้าใจไหม โอเค ฉันกำลังงงอยู่เนี่ย ผีเสียบ้อ
อันนี้จะเป็นปาร์ตี้นะ
เดี๋ยวตกลงน้ำไปเลย อ้าว ไม่นะ อีกแล้วเหรอ ได้ไปเลยค่อยใส่ก็ได้ ค่อยใส่ตอนทีหลังก็ได้ นั่นแหละเพื่อน โอ้ย ปวดหัวดิ เออ Skibidi da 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 yes, skibidi come dim dim.
ดาว อยู่ในสนาม
Skibidi da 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 yes, skibidi come dim dim. Skibidi dum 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 yes, skibidi come dim dim. Skibidi da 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 yes, skibidi come dim dim. Skibidi da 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 yes, skibidi come dim dim. I see you when you're man, skibidi, skibidi, skibidi. I see you when you're man, skibidi, skibidi, skibidi. I need me no ne, I need me oh ne. I need me no, I need me oh. I need me oh, I need me oh. Oh, I need me oh.
ได้มีไหม
เราก็เสียสละให้ไปด้วย
ติดอยู่ในเค้กเลยนะ
บูม
แมวกลายเป็นเค้กแล้วจะทีไว้มาก่อน
ตูม รวมถึงเครื่องบินก็พังด้วยนะครับทุกคน จบบริบูรณ์นะครับทุกคน ผมก็ อัดคลิปบ่อยๆนะครับ แต่ผมก็ต้องไม่ได้ต้อง ครับผม พอแหละ จบคลิปนะครับทุกคน จบคลิปแล้ว เพื่อนใหม่ EP 3นะครับ
แล้วก็มีอันนี้
จบบริบูรณ์ จบบริบูรณ์แล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ทุกคนมา